เป็น สกูต นี่เป็นที่ทำ อาศัยของโมคคัลลานะ มาข้างนี้ก่อนมานี้ก่อน ครับนี่เป็น โมคคัลลานะ เอาเข้าไปอธิษฐาน ถ้ำของโมคคัลลานะ แต่ว่าท่านไม่ได้สำเร็จอรหันต์ตรงนี้นะครับอยู่ที่ถ้ำกาลศิลานู่นห่างจากนี้ไปสามสิบกิโล ที่พัก ของโมคคัลลานะครับ
เข้าไปได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ถอดรองเกิบหน่อย
ต้องถอดรองเท้าครับ
ก็ไปอธิษฐาน เดินทางปลอดภัยเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชองค์นี้ครับสุดยอด
ใครชอบมาเลยใครชอบมีฤทธิ์
อ่ามีฤทธิ์
ที่พักของ
อาศัยอาศัยถ้ำของพระโมคคัลลานะ ที่ท่านสำเร็จอรหันต์อยู่ห่างจากนี้ไป สามสิบกิโลอันนี้ท่านมาพัก มาอาศัยมากราบพระเจ้าก็ <coughs> เข้ามา เข้าสมาบัติมาอะไรก็มาอาศัย ที่สถานที่แห่งนี้ เป็นที่สำคัญ เรามาแล้วก็ <coughs> อธิษฐาน อธิษฐานของใครของมัน อ่า อ้าวถ้ำของที่อาศัยของพระโมคคัลลานะ ที่อาศัยของพระโมคคัลลานะครับ พระโมคคัลลานะ
โมคคัลลานะมีฤทธิ์สูงสุดใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าเป็นฤทธิ์เป็นฤทธิ์สูงสุดแล้วก็เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย
แต่ก็ต้อง แต่ก็ต้อง
อ่าแต่ก็ต้อง <laughs> เออนั่นแหละเป็น
ต้องโดนฆ่าเพื่อให้ได้หมดกรรมหมดกรรม ไม่นั้นก็เลยจะไม่บรรลุ
เออก็เป็นธรรมดาท่านสำเร็จอรหันต์แล้วก็หนีได้แต่ท่านไม่หนีเฉย
ใช่ใช่ใช่ไม่หนีไม่ได้ไม่หมดกรรมสักที แกก็แปลกนะโดนฆ่ามา
ไม่ไม่กลับ
เออ
ไม่ได้กลับมาเกิดเลย
ตลอดทุกชาติ
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนท่านเคยทำลายพ่อแม่ทำไมท่านเป็นคนตาบอดเนี่ย
อ๋อทำร้าย
ฟังฟังฟังแต่เมีย
อ๋ออ๋อที่เอาพ่อแม่ไปทิ้งในกลางป่าเพื่อจะฆ่าทิ้ง
เมีย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เป็นภาระใช่ไหมครับ
ได้ใช่เพราะว่าพ่อแม่ท่านเป็นคนตาบอด ฟังแต่เมีย
บ้านยากจนเมียไม่อยากให้เลี้ยงเป็นภาระ
อ่า เมียอยากให้สุดท้ายก็
ก็เลยพ่อแม่ไปทิ้งกลางป่า
นั่นแหละครับเอาเข้าไป
กรรมคือกรรมครับ
นี่ที่ <coughs> ไอ้ของพระโมคคัลลานะครับ
ในวังศีรษะ
ไม่ใช่ถ้ำที่ท่านสำเร็จอรหันต์ครับอรหันต์อยู่ห่างจากนี้ไปสามสิบกิโล
อ๋ออ๋อ
อ่าอันนี้เป็น
ต้องเดินอีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็น
ถ้าเดินสามสิบโลนี่นอนแล้ว
ไม่ใช่
ไปกราบไหมครับ
เอาไปไปเข้าไป
นี่เดินอีกสามสิบโลนี่นอนอยู่นี่แล้ว
อันนี้เป็นที่ท่านมาอาศัยเข้าสมาบัติมาอะไรปะ ของพระโมคคัลลานะครับ
ค่อยๆคลานค่อยๆ
มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศอ่า เราก็อยากเดินทางปลอดภัย อธิษฐานจิตให้พ้นทุกข์พ้นภัย เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระเจ้าเป็นคู่หูของพระ สารีบุตรครับอันนี้เป็นโมคคัลลานะครับ อ่าถือว่าเป็นที่ มีความสำคัญ อ่าเป็นผู้เจ้าแต่งตั้งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย เป็นผู้เลิศในมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ แต่ว่าถ้ำกาลศิลานั้นอยู่ห่างจากนี้ไปสามสิบกิโลอ่าเป็นที่ท่านได้ สำเร็จอรหันต์พระโมคคัลลานะบวชมาห้าเจ็ดวันสำเร็จ พระโมคคัลลานะเอ้ยพระสารีบุตรสิบห้าวัน จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ คนผู้มีปัญญามากก็บรรลุช้าหน่อย คิดมาก <laughs> คิดมาก เอาเข้าไปเลยเข้าไป อธิษฐานระวังนะมันระวัง กราบได้กราบได้ โมคคัลลานะ